ชื่อเรื่องเสียงเรียกจากในดงไผ่ ผมชื่อเอ เป็นช่างภาพอิสระ ที่ชอบออกเดินทางหาธรรมชาติในพื้นที่ห่างไกล และครั้งนี้ผมเลือกจะเข้าไปเก็บภาพในดงไผ่ ป่าที่คนในหมู่บ้านบอกว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปนานหลายสิบปีแล้ว พวกเขาเล่าว่า เวลาค่ำเสียงลมพัดผ่านต้นไผ่จะดังเหมือนเสียงคน บางคืนถึงขั้นมีใครเรียกชื่ออยู่ในนั้น ผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ จนกระทั่งผมได้ยินด้วยหูตัวเอง วันนั้นผมเดินเข้าป่าตั้งแต่เช้า อากาศเย็น หมอกลงหนาแน่น เสียงไผ่เสียดสีกันดัง ครืด ครืด เหมือนเสียงหายใจของคนแก่ ผมเดินไปเรื่อยๆ ตามทางดินที่คดเคี้ยวเข้าไปลึก จนกระทั่งช่วงบ่าย ผมสังเกตว่าทางเริ่มแปลก ต้นไผ่ทุกต้นเอนเข้าหากัน เหมือนมีใครตั้งใจปลูกให้เป็นกำแพง ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง มีแต่เสียงไม้กระทบกันซ้ำๆ ราวกับจังหวะหัวใจของบางสิ่ง ผมหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย แต่กล้องไม่ยอมโฟกัส ภาพเบลอทั้งที่มือผมไม่ได้สั่นเลย ตอนนั้นเองผมได้ยินเสียง เสียงผู้หญิงเรียกชื่อผมจากในป่า เอ เอ ผมหันไปทางเสียงทันที แต่ไม่มีใคร เสียงนั้นยังดังต่อเนื่อง เอ มาทางนี้สิ ผมคิดว่าเป็นชาวบ้านหรือไม่ก็เพื่อนในทีม จึงตะโกนตอบกลับไปว่า ใครอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีคำตอบ มีแต่เสียงหัวเราะเบาๆลอยตามลมมา ผมเริ่มรู้สึกไม่ดี จึงหันหลังกลับทางเดิม แต่ทางที่เดินเข้ามาหายไป ทุกต้นไผ่เรียงตัวเหมือนกันหมด ไม่มีรอยเท้า ไม่มีทางออก ผมพยายามวิ่งวน แต่ไม่ว่ามุมไหน ผมจะกลับมาอยู่ตรงจุดเดิมเสมอ ใต้ต้นไผ่ที่มีผ้าสีแดงผูกไว้ที่ปลายกิ่ง ผมลองเดินวนรอบๆ และพบว่าใต้ต้นนั้นมีหลุมเล็กๆ คล้ายหลุมศพ มีเศษเสื้อผ้าขาวซีดติดอยู่กับดิน และสิ่งที่ผมแทบจะหยุดหายใจคือ มีรูปถ่ายของผมถูกปักอยู่ตรงกลางหลุมนั้น ผมคว้ามันขึ้นมา ข้างหลังรูปมีข้อความเขียนไว้ด้วยลายมือสั่นๆ ว่าคนที่ถูกเรียกจะไม่มีวันออกจากที่นี่ ตอนนั้นเสียงลมดังขึ้นรอบทิศ ทุกต้นไผ่เริ่มสั่นไหวรุนแรง และเสียงเรียกชื่อผมกลายเป็นเสียงตะโกนหลายเสียงซ้อนกัน เอ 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 ผมปิดหูแน่น วิ่งสุดแรง ไม่รู้วิ่งไปทางไหน จนภาพตัด ผมฟื้นอีกทีตอนเช้า อยู่ข้างถนนนอกป่า กล้องหาย โทรศัพท์พัง พอกลับไปที่หมู่บ้าน ชาวบ้านแก่ๆคนหนึ่งถามว่า เมื่อคืน เอไปที่นั่นหรอ ดงไผ่ ผมพยักหน้า เขาส่ายหน้าและพูดเบาๆ ดีแล้วที่มันปล่อยกลับมา เพราะส่วนใหญ่มันไม่คืนใครหรอกลูก